สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสาวภูธรก็นำโอกิสีทองนะคะมาให้ชมก็คืออยากให้ทุกท่านนะคะคอมเมนต์นะคะเข้ามาคอมเมนต์ว่านี่เป็นโอกิโอกิสีทองหรือว่าเป็นช้างนะคะ เป็นหูช้างทอง หูช้างเหลืองนะคะ ใช่หรือเปล่านะคะ สาวภูธรก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าน้องเขาเกิดจากไข่ค่ะ ไข่ที่เขาอยู่ใต้ดินนะคะ เราไม่ทราบว่าน้องมีไข่อยู่ใต้ดินนะคะ เราก็เลย เราก็เลยไปดูที่ดินนะคะ ว่ามันมีหนอเป็นหน่อสีขาวแทงขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามาเพาะนะคะ มาเพาะสักพักหนึ่งนะคะ น้องก็เกิดมาเกิดมาเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นโอกิสีทองหรือว่าจะเป็นหูช้างด่างเหลืองนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ท่านผู้รู้หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่พอจะรู้จักนะคะ หรือว่า confirm นะคะ confirm เข้ามาเลยว่าเป็นหูช้างหรือว่าเป็นหูช้างด่างเหลืองหรือว่าเป็นโอกิทองนะคะ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกใต้คอมเมนต์ให้กับสาวภูธรด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีเคสแบบนี้เลยนะคะได้แตกยอด มาหนึ่งใบแล้วนะคะ สวยไหมคะ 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 หูช้างด่างเหลืองนะคะ น่าจะเป็นน่าจะนะคะ น่าจะ แล้วก็ส่วนด้านหลังตรง ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็น โอกินะคะ คุณแม่ลูกสาม ได้แทงยอดมาอีกใบแล้วนะคะ จะเป็น นี่จะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ เป็นฮาร์ฟแล้วก็ใบใหม่นั้นนะคะ ก็จะเป็น สีเขียวก็จะมีลายบากิวกระจายดีมากเลยนะคะ ส่วนน้องๆทั้งหมดที่ มีกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะกำลังออกหลอดกันเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้นที่ได้มาอาทิตย์ที่แล้วนะคะว่าเขายัง ที่เอาให้ชมครั้งแรกค่ะ วันนี้นะคะเขาก็ยังแข็งแรงดีแล้วก็ออก ออกหลอดใบใหม่แล้วนะคะ มีใบใหม่ด้วยตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ตรงนี้ ใบนี้นะคะ ใบนี้ ออกมาสวยมากค่ะ ตรงนี้เป็นน้องนะคะ น้องช้างหรือน้องโอกิก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะก็จะเป็นต้นเล็กกว่าต้นนี้นะคะ ที่ได้ได้มาไล่ๆกันเลยนะคะ น้องก็แทงเป็นหลอด แทงหลอดใหม่แล้วนี่ค่ะ สวยไหมคะ หลอดใหม่ของน้องออกแล้วนะคะ ก็จะเป็นมีฮาร์ปผสมบากิวลายกระจายดีมากเลยนะคะ Alocasiaokinawa Silver ค่ะ ลำต้นสวยมากเป็นเป็นทรงที่สวยมากค่ะทรงนี้เป็นทรงสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าลำต้นเขาแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ดีมากๆเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเราได้มาหนึ่งอาทิตย์นะคะ หนึ่งอาทิตย์เต็มๆน้องช้างเนี่ยจะเขาเพาะจากไข่นะคะก็คือ หนึ่งเดือนกับอีกสามวันนะคะ โอเคค่ะวันนี้ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็กด subscribe ให้นะคะเพราะว่ายอดซับของเรานี้นะคะใกล้จะถึง หนึ่งพัน แล้วนะคะก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะให้กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับสาวภูธรด้วยนะคะ สำหรับ น้องช้างหรือน้องโอกิเนี่ยเรายังไม่ confirm นะคะว่า ใช่หรือเปล่านะคะแต่อยากให้ผู้รู้ทุกท่านนะคะเข้ามา confirm ให้หน่อยค่ะว่าเป็นน้องโอกิหรือว่าน้องช้างดีนะคะน้องช้างหูช้างด่างเหลืองเออแล้วก็เรียกว่าน้องช้างก็แล้วกันเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะว่ามันดูความเจริญเติบโตของน้องโอกินาว่าทองหรือว่าหูช้างด่างเหลืองต้นนี้นะคะ มาชมกันนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆค่ะยังไงแล้วขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ